ใครบอกเธอว่าฉันเหงาใครบอกเธอฉันท้อแท้ฉันเหมือนคนอ่อนแอเงินหรือเธอจากไปพรรักเขายังกลับมาสงสารกันใ,ใครๆจะจับปลาสองมืออย่าทำหน้ายังนั้น ฉันแข็งแรงดีอยู่ที่แล้วก็แล้วไปไม่ถืออย่าทำหน้าแบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวลือฉันไม่อยากเป็นมือที่สามกูเลิกกันแล้วมันจบจบไป กูเลิกกันแล้วเรื่องด้อมไม่ต้องแค่ไม่ใครจะเหงาเพราะฉันมีตัวฉันเด้งดูแลคนที่แพ้ก็ต้องดูแล